สวัสดีทุกคนครับผมจิมสุริยะ ความผิดพลาดตอนทำอาหาร บอกเลยว่า fail สุดๆ ดูเพื่อความฮาแต่อย่าหาทำในชีวิตจริง ก่อนจะเริ่มนะครับทุกคนอยากบอกว่าอย่าหาทำพยายามหลีกเลี่ยงแบบนี้ ส่วนใหญ่นะ ความร้อนอะความลืม ความหิว ความง่วงผสมกันคือมีหลายอย่างมากแต่หลักๆ ความร้อนมันก่อให้เกิดไฟไหม้ได้ เพราะงั้นการจะทำครัวเราต้องมั่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ดูพอขำแต่อย่าทำให้เกิดอันตรายโอเคทำ sourdough พร้อมกับครีมปาดหลังจากนั้นเอาไปอบ แต่ลืมจากขนมปังเปรี้ยวเป็นขนมปังขมเฉยเลยสุดยอด <laughs> เชฟไม่ให้ผ่านนะเขาเอาไข่ลงไปลวกกับข้าวกล้องครับ ใช่เป็นไอเดียที่ดีแต่ไม่ทำจะดีกว่า เหมือนลักษณะเพิ่งคลอดออกมาจากตูดไก่เลยอะทุกคน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขากินบะหมี่เสร็จแล้วพอดี ก็ยังดีถือว่าได้กินบะหมี่อยู่ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราได้แคลเซียมจากการกินแว่นลงไปด้วยอุ้ยวิตามินคูณ2 <laughs> แว่นคุณไม่ดีนะ คุณต้องเปลี่ยนแว่นนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีออฟตัสผมหลอกเขายังไม่จ้างผมนะเขายังไม่จ้าง อย่าปล่อยเด็กไว้คนเดียวในครัว นี่คือสาเหตุว่าทำไม น้องกำลังหัวเราะแหละ <laughs> ใช่ไหมพูดแบบเดียวกันหรือเปล่า พิซซ่าหายไปไหนนะ แพนเค้กฉันอยู่ที่ไหน นู่นนะบนฮูด <laughs> ผู้แข่งผักบุ้งลอยฟ้าปะนี่ไม่ใช่กระทะเปล่า สังเกตดีๆครับ มองรอบที่2 เห็นไหมครับ ไหม้คากระทะไปเลย นี่คือการทอดทิ้งที่แท้จริง อย่าไปทำกับใครเขาแม้กระทั่งอาหารก็ตาม มี2ขวดอยู่ข้างกัน อันนึงเป็นพริก อันนึงเป็นผงอบเชย ใช่ฮะเขาใส่ผงพริกลงไป สดชื่นกันเลยขนมปัง <laughs> ขนมปังทำไมเผ็ดๆนะอ๋อสูตรวิงแซบนะตัวลองชิมดูก่อน พิซซ่าแช่แข็งถูกอบด้วยเตาอบไฟแรง สภาพก็เป็นแบบนี้ครับ ไอพิซซ่าเสียไม่เท่าไหร่ แต่เวลาทำความสะอาดเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยผมบอกทุกคนว่าทำความสะอาดยากมาก banana bread เขาบอกเงี้ย ก็จะเชื่อครึ่งหนึ่งละกัน ลักษณะเหมือนถ่านหิน ถ้าไปก่อไฟน่าจะได้ไฟแรงอยู่ คุณจะรู้สึกยังไงครับ เมื่อต้มไข่ออกมาเป็นหน้าตาเหมือนไก่ หรือเป็ด หรือสิ่งมีชีวิตที่เหมือนสัตว์ปีก เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าคุณนั่นแหละคือฆาตกรฆ่าเป็ดฆ่าไก่ และข้าก็รักเองนะ อะไร พูดไปเรื่อยฮะโอ้ยทุกคนไม่ได้ผิดที่เราแหละผิดที่เครื่องร้อยวันพันปีแม่งไม่เคยพังกูก็ปั่นมาโดยตลอด วันนี้เจอเต็มๆฮะเชื่อว่าต้องมีสักวันหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา ทุกคนครับนี่เป็นภาพเนื้อริบอายเขาเรียกอะไรเนื้อซี่โครงถูกอบไว้อย่างนาน กรอบเลยเขาเรียกลมควันจริงๆยังกินได้นะ แต่ไม่ใช่มนุษย์กินอย่างแน่นอน <laughs> น่าจะเป็นแบคทีเรียฮะที่ยังกินได้อยู่หรือมาถาดออกโหพี่อบอะไรวะนะไอ้ข้างบนเนี่ยแข็งอย่างกับหินฟอสซิลนะด้านล่างละลายแบบเยอะเหมือนมนุษย์ต่างดาว เมนูอะไรวะเนี่ยใครจะรู้ครับว่าแป้งที่คุณหมักไว้เมื่อคืนจริงๆแล้วคือเวนอมนี่คือข้อพิสูจน์เวนอมกำลังจะออกมาหาอะไรกินในตู้เย็นของคุณสนุกเขาละงานเนี่ยขนมปังดูดีจนกระทั่งผ่าว้ายมันน่ารักเกินปุยมุย <laughs> เชี่ยว่าใครไม่ได้ด้วยกูทำเองจะบอกว่าคุณหลอกดาวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเกิดจากน้ำมือของเราเขาคือลูกเราครับเราต้องกินให้หมดเหมือนบางอย่างกำลังจมไปในน้ำอ่ะหรือแบบลาวาทะเลทรายหรืออะไรก็ไม่รู้แต่น่ากลัวจริงฮะระวังด้วยนะครับเปิดทิ้งไว้นานจัดแล้วใครจะรู้วะมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงวะนี่คือสิ่งที่คุณทำเมื่อชีสเรนโบว์เหลือใช่ไหมครับบอกผมมาสิว่าคุณเคยมันก็ไม่ได้เข้ากับทุกอย่างจริงนะผมว่ามันไปอยู่ในขนมปังแบบชีสยืดได้แต่อยู่บนพิซซ่ามันดูแปลกๆแฮะครัวซอนชอบไหมครับถ้าเกิดบุนบูนเนี่ยคุณจะกินไหมแล้วถ้าเกิดว่าเขาตัด mullet เนี่ยคุณจะกินหรือเปล่า <laughs> หรือทำเป็นครอฟเฟิลดีนะช่วงนี้กำลังดังเลยเนี่ยใน TikTok มีครอฟเฟิลภาพนี้ไม่ใช่แยมครับทุกคนมันคือฝาเสียใจด้วยครับไม่ใช่บลูเบอร์รี่สุดแสนเปรี้ยวหวานอร่อยฝาพลาสติก แค่คิดก็หิวแล้วใช่ไหมล่ะอุ๊ยเมนูอะไรอะทำไมมีสายไหมอยู่ด้านบนอ๋อเชื้อรา <laughs> จริงไม่หลายวันจัดจินตนาการว่าคุณอมเข้าไปแล้วแบบ คุณจะไปโผล่ ICU โรงพยาบาลไหนนะเบอร์เกอร์ฌาปนกิจประทานโทษกูบอกให้ก่อไฟไม่ใช่ให้ใส่น้ำมันลงไป <laughs> ถ้ามันขนาดนี้นะคุณควรปิดทุกอย่างครับหรือไม่คุณต้องหาแบบถังดับเพลิงอะน้ำก็เอาไม่อยู่จริงแคปชั่นบอกพ่อแม่เขางงไม่เข้าใจทำไมบราวนี่เป็นแบบนี้ผมจะบอกให้มันเกิดจากการใช้ไฟแรงแล้วก็อบนานเกินไปแล้วก็ลืมไว้ในตู้เข้าใจหรือยังเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นคนเนรคุณนะครับแต่ว่ามันคงแปลงร่างอีกมั้ง <laughs> อุ๊ย mac and cheese โหมักกะโรนีน่ารักชีสอะไรสีดำตื้อเลยสาเหตุที่คุณไม่ควรล้อเล่นกับไฟเลยฮะมีหนึ่งอย่างนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องเจอพอเห็นอะไรที่มันดำๆแบบเนี้ยกุนเชียงเป็นอะไรที่แม่งง่ายต่อการไหม้มากคือแค่กระพริบตาคุณสามารถเจอกุนเชียงดำได้เลยคนทำอาหารก็รู้กันนะครับเหนื่อยมากกับกุนเชียงเนี่ยเอามายองเนสไปแช่ตู้เย็นถ้าใครอยากทดลองวิทยาศาสตร์ก็ลองดูได้นะครับเขาบอกอย่างนั้นอ่ะผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าคุณก็ต้องท้าทดลองปะล่ะจริงๆมันมีส่วนผสมของไข่แดงกับน้ำมันใช่ไข่ทั้งลูกอะแล้วเขาก็ปั่น พอมาโดนความร้อนมันก็เป็นเนื้อเดียวกันแต่พอแช่ตู้เย็นปุ๊บมันก็แยกชั้นลองไปดูนะแล้วก็เตรียมตูดไว้ให้แม่ตีด้วยอยากจะกินโดนัททำไปทำมาเป็นแครกเกอร์เฉยเลยมันอะไรกันน่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง <laughs> สิ่งที่คิดกับความเป็นจริงต่างกันสุดๆคุณครูคหกรรมครับปักไว้บนกระดานดำเลยแล้วเขียนบอกว่านี่คือสาเหตุที่เราต้องจับเวลาใครเป็นเจ้าของฮะขอดูหน้าหน่อยได้ไหม <laughs> ครูทำแบบนี้คือขึงนักเรียนเลยนะขึงแบบกะว่าให้แม่งจำอ่ะหุงข้าวตั้งนานทำไมข้าวไม่สุกสักทีเกลือชมพูอ่ะใครแม่งเป็นคนทำทรงนี้วะคือเหมือนเม็ดข้าวจริงคนที่เขาไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับมันก็เป็นข้าวแบบข้าวกล้องขัดสีแล้วมีดยี่ห้อโปรเชฟแข็งแรงดุดันหั่นชีสมีดถึงกระแตกชีสหรือแร่อุกกาบาตประทานโทษนี่ตกมาจากนอกโลกเหรอฮะทำไมผ่าไม่เข้าเลยทำไข่ดาวน้ำแต่ลืมน้องไว้ครับโหน้องสู้ชีวิตมากน้องแบบอย่าปล่อยให้ฉันไหม้ภาพนี้เป็นภาพที่ perfect มากนะครับถ้าคุณไม่สังเกตเห็นว่ามันคือแซนด์วิชอบข้างในยังกินได้อยู่นะเป็นผมก็จะปัดปาดโอ้โหแต่สีมันสวยวะอันนี้เหมือนเป็นภาพฟินเลยขอพิซซ่ากรอบๆหน่อยฮะใช่ <laughs> กรอบไหมล่ะแผ่นก็หนาแต่ทำไมกรอบจังอ๋อมันไหม้ นั่นแหละทุกคนนี่คือภาพความซวยที่อาจเกิดขึ้นได้ในทุกวันของเรานะครับถ้าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้แล้วก็มันทำให้คุณหิวหรือเปล่าอาจจะหิวก็ได้แต่ว่าไปบอกให้แม่ทำนะอย่าเพิ่งทำเองตัดสินใจเริ่มจากช้าๆอย่างที่ผมบอกเกิน 90% เป็นเรื่องไฟทั้งนั้นเลยนะครับคือแบบมันคุมความร้อนยากแล้วประเทศไทยเรานะโอ้โหเมนูแต่ละอันนี้ต้องใช้ไฟล้วนๆเลยเพราะงั้นก็ระวังด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกคลิปนี้ถ้าชอบฝากคอมเมนต์อย่างน้อยนะครับคอมเมนต์5อัลกอริทึมจะได้เด้งขึ้นไปว่าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้มันก็จะได้เด้งขึ้นมาอีกแล้วก็กดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราสนับสนุนให้ช่องเราเติบโตไปพร้อมกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ได้มานะครับ